สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 15 กันยายน 2023 กันอีกครั้งนะครับ โลกบอกว่า ถ้าไม่ได้เห็นด้วยตา จับต้องด้วยมือ อย่าเชื่อเด็ดขาด แต่พระเจ้าบอกว่า สิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่ใจมนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระองค์ได้เตรียมไว้สำหรับคนที่เชื่อพระองค์ ท่านเชื่อใครครับ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่2ข้อที่9ได้บอกว่า ดังที่มีเขียนไว้ว่า สิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่ใจมนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่3ถึง6ได้บอกว่า โดยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่าจักรวาลมีขึ้นโดยพระบัญชาของพระเจ้า ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นอยู่จึงไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราเห็นได้ด้วยตา ถ้าไม่มีความเชื่อก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัย เพราะผู้ที่จะมาหาพระเจ้าต้องเชื่อว่าพระองค์ดำรงอยู่ และประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์อย่างจริงจัง ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่8ถึง9ได้บอกว่า เพราะโดยพระคุณความเมตตาและความโปรดปรานของพระเจ้าที่ได้นำท่านเข้ามาอยู่ในพระคริสต์ ท่านทั้งหลายจึงได้รับความรอดพ้นจากการถูกตัดสินลงโทษเนื่องจากบาป และได้รับชีวิตนิรันดร์ผ่านทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ได้เป็นผลจากการพยายามทำด้วยตัวท่านเอง แต่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ได้ประทานให้ ไม่ใช่ความรอดโดยการประพฤติ หรือความพยายามที่จะรักษาบทบัญญัติของพระเจ้า เพื่อจะไม่มีใครโอ้อวดและแอบอ้างความดีของตัวเองในความรอดของตนได้ พระเจ้าอวยพรครับ